เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะฮะ ภาพนี้ จะเหมือนกับภาพเดิมหรือเปล่า อันนี้พูดมาหลายวันแล้วเนาะ ก็จะเห็นจากภาพเดิมการที่เซตลงมาแตะแถวๆพันสี่นิดๆนะครับ ก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นไปเลย ซึ่งเขากลับตัวตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดดูใน time frame day ไม่เห็นแน่นอนครับ จะต้องดูใน time frame ที่มันต่ำกว่านี้ อาจจะเป็น หกสิบ นาทีหรือว่า สามสิบ นาทีนะครับ ตัวนี้เป็น time frame day เนาะ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ ให้เป็น time frame อันนี้หนึ่งนาทีน้อยเกินไป ลองใช้ ที่ สามสิบ นาที ถ้าเป็น สามสิบ นาทีจะเห็นจังหวะในการกลับตัวชัดเจนเลยฮะ นะ แล้วก็มีจังหวะในการทำฐานด้วยนะ เพราะฉะนั้นฐานล่าสุดใน time frame สามสิบ นาทีนะครับ ย้ำนะ ใน time frame day ไม่ได้กลับตัวนะครับ แต่ว่าใน time frame สามสิบ นาทีเนี่ย ฐานที่เขาทำตอนนี้คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม เป็นสัญญาณดีว่าอาจจะมีการกลับตัวใน time frame day โอเคไหมฮะ อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผมพืชครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรด ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าสู่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนอีกแล้วนะฮะ เผลอแป๊บๆจะหมดปีแล้วนะเพื่อนๆนะ ใครที่เตรียมตัว คือมีหลายคนนะเข้ามาปรึกษาผมเนาะว่าเอ้ยอยากจะออกจากงาน อยากจะเอ่ออาจจะมีปัญหานั่นนู่นนี่แหละเออรวมทั้งปัญหาทั้งทางด้านเศรษฐกิจอะไรด้วยนะครับ ก็มองว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยากจะเตรียมตัวที่จะออกจากงานแล้วก็มาเป็นเทรดเดอร์เนี่ย คือต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ไม่ได้แนะนำนะครับอ่าไม่ได้แนะนำให้ลาออกแล้วก็มาเป็นเทรดเดอร์เลย แต่แนะนำให้เพื่อนๆฝึกฝนฝีมือตัวเองเสียก่อนครับทำกำไรให้มีความสม่ำเสมอสักหกเดือนเป็นอย่างน้อย และกำไรตรงนี้จะต้องสามารถเลี้ยงชีพได้นะครับ เช่นเพื่อนๆมีรายจ่ายอยู่ที่เดือนละ สามหมื่น บาท เพื่อนๆจะต้องเทรดให้ได้กำไรอย่างสม่ำเสมอเดือนละ สามหมื่น บาทเป็นต้นไป เป็นระยะเวลาติดต่อกัน หก เดือน ตรงนี้ อย่างน้อยๆ เพื่อนๆก็มั่นใจว่าเฮ้ยสิ่งที่เพื่อนๆทำมานะมันถูกต้อง แล้วก็เป็นเวที่ถูกต้องนะครับ โอเคนะ อย่าออกมาแล้วก็จะมาตายเอาดาบหน้าว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะมาเทรดเอาทีหลังก็ได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดนะครับ อย่างน้องๆเพื่อนๆที่ทำงานกับ Money Hero เนี่ยนะครับ ทุกคนก็ต่างเทรดได้กำไรอย่างสม่ำเสมอ เป็นระยะเวลาอย่างน้อย หก เดือนเป็นต้นไป เราถึงจะอนุญาตให้เขาลาออกจากงานเดิมนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มต้นนะครับ ตัว ช่วงแรกของรายการนะครับก็คือหุ้นติดสแกนเนาะ ตัวแรกที่ติดมาก็ เอ ไอ ที ตัวนี้สวยนะฮะบอกเลยนะใน Time Frame Day ตรงนี้กลับตัวแล้วด้วยซ้ำแนวรับไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะฮะค่อนข้างลึกนะครับ สามสิบหกจุดห้า ครับส่วนแนวต้านเนี่ย ผมจะมองเป็น สี่สิบสอง เลยนะ สี่สิบสองจุดห้า นะครับ หุ้น เอ เจ ตัวนี้ก็กลับตัวใน Time Frame Day เรียบร้อยแล้วนะครับ แนวต้านใกล้ที่สุดที่คิดว่าทะลุได้นะคือ ยี่สิบสาม แนวต้านถัดไปคือ ยี่สิบเจ็ด นะครับตัวถัดมาคือ บี จี ที บี ที ใน Time Frame Day กลับตัวเรียบร้อยสวยทุกตัวนะครับอันนี้แนวรับจะไม่เหมือนเพื่อนหน่อยก็คือแนวรับจะอยู่ตรงนี้เลยครับ หนึ่งจุดสองเก้า แนวต้านคือ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ตัวนี้น่าจะวิ่งได้เร็วกว่า คือใช้ระยะเวลาในการขึ้นน้อยกว่า เอ ไอ ที และก็ เอ เจ ที่กล่าวมานะครับถัดมาคือ ซี เอ็ม ซี ชุดนี้นะครับแนวรับก็จะเหมือนกับ บี จี ที เมื่อกี้เลยก็คือ หนึ่งจุดหกแปด เลขสวยมากนะฮะ หนึ่งจุดหกแปด ครับแนวต้านผมขอย้อนดูแนวต้านตรงนี้ต้องตีที่ตัวเดิมโอ้ยนี่โอ้โห ผมว่าเกมนี้อาจจะมีลากอีกยาวนะครับเพราะว่าเขามีแนวต้านเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า อาจจะ ชนตรงนี้เป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งแหละอาจจะหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อภาพรวมคือยังไงก็ขึ้นนะครับ ถัดมาคือ ไอ ซี เอ็น ไอ ซี เอ็น นี่ต้องระวัง Stop Loss ใช้เป็น แปดจุดสาม นะครับตัวนี้หน้าตาไม่ค่อยดีแล้วนะ การเคลียร์บนเนี่ยไม่ควรทำแท่งแดงนะหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะครับ ไอ ไอ จี ไอ จี ก็สวยครับแนวรับ สามสิบสี่ บาท แต่ตรงนี้หุ้นก็จะเริ่มตัวใหญ่ไปนิดนึงแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตอนนี้เป็น all time high หุ้นที่เป็น all time high เนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวกับหุ้นเท่ากับหุ้นที่ไปชนแนวต้านนะครับเพราะ all time high มันไม่มีคนที่อยู่เหนือเราแนวต้านตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านธรรมชาติก็จะอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ ถัดมาคือหุ้น เจ อาร์ ตัวนี้กลับตัวเรียบร้อยนะ แนวรับ เจ็ดจุดห้าห้า ครับแนวต้านก็ประมาณ แปด บาท ตัว News เนี่ยผมจะข้ามนะครับเพราะว่าตัวเล็กเกินไป เอส ไอ ซี ที อันนี้กลับตัวในใน Time Frame Day ด้วยคือต้องบอกว่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นการกลับตัวใน Time Frame Day ทั้งหมดเลยนะครับแนวต้าน หกจุดศูนย์ห้า ป่ะ หกจุดหนึ่ง นะครับ ถัดมาคือ เอส เค เอ็น อันนี้กลับตัวมานานแล้วไม่ต้องพูดถึงเนาะ โซนที่ขึ้นมาทำฐานเนี่ยเป็นแท่งแดงทั้งสองแท่งเลยนะครับด้านบนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาแล้วแบบว่าเฮ้ยรีบ จับจังหวะซื้อขายเร็วนะฮะ Stop Loss ใช้เป็น เจ็ดจุดแปด ได้นะครับ หุ้นทีตรงนี้ก็ follow ไปนะครับแนวต้านอยู่ที่ห้าสิบตังค์ หุ้นยูเลกานี่ไม่ทันแล้วไม่ไล่ราคานะครับแล้วก็ work work ก็กลับตัวใน time frame day ด้วยมี volume เข้ามา support นะครับ แนวต้านตรงนี้ที่เห็นก็คือ ยี่สิบหกจุดห้า ครับ อีกสูตรหนึ่งที่ติดมา เอ ที พูดไปแล้ว เอช เอฟ ที ตัวนี้น่าสนใจนะ พยายามจับตาดูตัวนี้ให้ดีๆนะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปสอง digit นะฮะ น่าจะเลขสิบ แล้วก็ เอส ซี เอ็น ตัวนี้ก็กลับตัวใน Time Frame Day นะครับ แนวต้านด้านบนคือ สิบห้าจุดเจ็ด นะ ราคาปัจจุบัน สิบสี่จุดสอง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ที คิว อาร์ ที คิว อาร์ เนี่ย ใน Time Frame Day เขากลับตัวมานานแล้วนะครับ แล้วเขาก็ขึ้นไปถัวแล้ว ตัวนี้ทำ V shape แนวต้านใกล้สุดก็คือ สิบเจ็ดจุดหก นะครับ ถ้าชุดนี้ทำฐานแล้วกลับตัวได้จริง ทะลุแน่นอนครับ สิบเจ็ดจุดหก เขาจะไปเจอ ยี่สิบเอ็ด บาท โอเคไหมครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำการบ้านต่อนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอเตือนนะฮะว่า เฮ้ย อย่าเชื่อเพียงเพราะผมพูดแบบนั้นแบบนี้ เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่ตัดสินใจในการลงทุน โอเคไหมครับ เอ่อ เอาไปประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะฮะ อ่ะ ตัวนี้ก็จบลงไปแล้ว ใครที่อยากจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ถามคำถามเข้ามาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับ ก่อนจะไปพูดคุยกันนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะเปิดรับสมัครนักเรียนในคอร์สเทรดมาราธอน จริงๆก็ไม่เชิงว่าสัปดาห์สุดท้ายหรอก เพราะว่าเราปิดรับสมัครวันที่ สามสิบ กันยายน นี้นะครับ ก็เหลือเวลาอีก สี่ วันให้ตัดสินใจ และเพื่อนๆที่เข้ามาในช่วงของเดือนกันยายน ก็ยังคงได้รับการบ้านหุ้นทุกวันอยู่นะครับ ก็ลองดูนะ คอร์สนี้จะช่วยปรับ mindset ปรับพื้นฐาน ปรับแนวคิด ปรับทัศนคติทุกอย่างในการเทรดให้ดีขึ้นนะครับ เราจะเรียนอยู่ร่วมกัน หนึ่ง เดือนเต็ม ในเดือนตุลาคมนะครับ เริ่มเรียนวันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เรียนพาดูหน้าเทรดทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคมจนถึง ยี่สิบเก้า เนี่ย คือจะพาดูหน้าเทรดทุกวันที่ตลาดมีการเปิด ส่วนวันหยุดวันอะไรเดี๋ยวมีนัดสอนเสริม อันนั้นค่อยว่ากันเนาะ ก็มือใหม่สามารถเข้ามาเรียนได้เลย ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท Money Hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะฮะ คุณอาร์ตนะครับ บอกว่าเอาตรงๆไม่เคยติดดอย ผมเข้าใจว่าดอยแต่ละคนไม่เท่ากันส่วนตัวถ้าหลุดแนวรับคัดลอดนิ้วขาดแขนขาดบ้าง แต่ยังไม่ตาย อันนี้เป็นความคิดที่ถูกต้องนะครับ ตัดแขนเพื่อเหลือชีวิตเอาไว้ เออ ตัดมือตัดแขนตัดขาเพื่อเหลือชีวิตเอาไว้ ดีกว่าเอาทั้งชีวิตไปจมอยู่กับหุ้นตัวนั้นตลอดไป เป็นแนวคิดที่ดีนะ ไม่ ไม่ใช่แนวคิดสุดโต่งอะไรนะ อันนี้เป็นความคิดที่ถูกต้องเลยครับ คำว่าไม่เคยติดดอยเนี่ยก็ใช้ ใช้ได้ถูกต้องด้วยนะครับ โอเค ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะ อืม สวัสดีครับ อยากจะสอบถามโดยส่วนตัวของอาจารย์แล้ว เวลามีแท่งเทียนเคลียร์บน หรือแท่งเทียนทิ้งไส้ ไม่ว่าจะเป็น time frame day หรือ ห้า นาที เวลา day trade มีวงเล็บให้ด้วยนะฮะ อาจารย์จะใช้ตัวไส้หรือแท่งเทียน เป็นแนวต้าน stop loss เหรอครับ ถ้าเกิดเรากำลังเทรดเทรดกันอยู่ แล้วปรากฏว่า เอาเป็น time frame day แล้วกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมใช้มันจะเป็น time frame day เนาะ เออผมไม่ไม่ได้มีเวลาในการเฝ้าหน้าเทรดทุกวันนะครับ อ่าสมมติว่ามันมันเกิด นี่นี่อย่างนี้ใช่ไหมเคลียร์บนแบบนี้นะอ่าหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ หรือไม่ก็หน้าตาอย่างนี้นะครับ สมมติว่าก่อนหน้านี้เป็นขาขึ้นมาโอเคไหมอ่านี่นี่คือการเคลียร์บนนะ ทีนี้คำถามคือจะใช้แนวต้านเนี่ย เป็นไส้หรือว่าเป็น body ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมใช้ไส้อยู่แล้วครับ เพราะการยืน การยืนแท่งโอ้โห <laughs> มาอืม คิดซะมันตรงแล้วกันนะ สมมติว่าการยืนแท่งเต็มแท่งอย่างนี้นะ แต่ไม่ได้เหนือไส้ มันก็มองว่าเป็นการเบรกหลอกก็ได้ หรือว่าเป็นการยืนแท่งแดงก็เป็นการเบรกหลอกได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะยืนแข็งจริงๆ มันต้องยืนเหนือไส้อยู่แล้วนะเพราะเพราะฉะนั้นผมจะนับไส้ด้วยนะครับ อืม สอบถามอาจารย์พืชครับ อาร์ ซี แอล ทุน ห้าสิบเจ็ด stop loss ห้าสิบสาม แนวต้าน หกสิบสาม อืม ดูงบการเงินด้วยนะ เออ มีดูงบประกอบกับกราฟ คิดว่าราคานี้น่าจะกลับขึ้นไปอีก แบบนี้ได้ไหมครับ โอเค อาร์ ซี แอล แต่ทุนก็สูงไปนะ อาร์ ซี แอล เนี่ย ถ้าเกิดผมมาดูงบประกอบ อ่ะ ผมจะเอาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมปิดไปเนาะ ผมลองดูงบของ อาร์ ซี แอล ประกอบด้วยนะครับ สิ่งที่ผมจะเห็นคืออะไร การขึ้นมาทำ all time high ของตัว net income เห็นไหมฮะ แล้วราคาเนี่ย ผมก็มองว่ามันสนองแล้วนะ เพราะอะไร เพราะยอดเดิมที่ที่ทำมาตรงนี้มาอยู่ที่ สี่สิบ บาทใช่ไหมครับ เอ่อ net income ที่เคยทำได้ก็คือประมาณ สองพัน ล้าน ตอนนี้มันขึ้นมา สามพัน ล้าน เห็นไหม เขาขึ้นมาจาก อ่า ตี ตีเป็นเลขกลมๆแล้วกันนะฮะ ขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ จาก สองพัน ล้านขึ้นมา สามพัน ล้านนะครับ ทีนี้ราคาเนี่ยจาก สี่สิบ บาทนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา หกสิบเจ็ด บาท เพื่อนๆคิดว่ามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาควรที่อยู่ที่เท่าไหร่ หกสิบ บาท ถูกต้องไหมครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ผมมองว่า เอ้ย มันค่อนข้างจะ over value ไปแล้ว ราคามัน มันเกินไปแล้ว ราคามันที่น่าสนใจมันควรที่จะอยู่โซนประมาณเนี้ย โอเคไหม เออ ถ้าเกิดจะมาเล่น อ่า story ตามงบผมมองว่าไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ กับราคานี้นะ ทีนี้ต่อมาคือ เฮ้ย ราคาเนี้ย ทุนเราอยู่ที่ไหร่ ทุนเราอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด stop loss ห้าสิบสาม เราก็มา มาดูแผนเทคนิคว่าได้ไหม stop loss ห้าสิบสาม คือโซนนี้เลย ตอบให้เลยนะฮะ ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้ คุณต้องใช้ฐานล่าสุดก็คือ ห้า ประมาณ ห้าสิบ บาท อ่ะ ทีนี้ต้นทุนคุณคือ ห้าสิบเจ็ด แล้วอะนะครับ ต้นทุนคุณคือ ห้าสิบเจ็ด stop loss ห้าสิบ นี่ขาดทุน เจ็ด บาท เวลาได้กำไรหกสิบสามตังค์ได้กำไรเท่าไหร่ เจ็ด ก็กำไรประมาณหกบาท ยังไม่หักค่าคอมกับภาษีหักแวตหักอะไรก็ยังไม่หักนะฮะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ขาดทุนตั้งแต่วางแผนนะครับ หกสิบสาม มีนัยยะไหม ขอตีดูก่อนนะครับ หกสิบสาม น่าจะอยู่โซนประมาณนี้ หกสิบสอง ด้วยไม่ถึง หกสิบสาม นะฮะ เออ ประมาณ หกสิบสองจุดห้า ก็เกมนี้แพ้นะครับ นะ โอกาสเล่นก็แพ้ ดูงบก็ไม่เกี่ยว อันนั้นตี ตีเข้าข้างตัวเอง โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองฝึกดูนะ เออ เวลาคำถามของเพื่อนๆที่ถามเข้ามาเนี่ย ผมมองว่ามันมีประโยชน์มากนะครับ สำหรับมือใหม่ หรือว่าใครที่กำลังจะฝึกในการวางแผน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูแล้วก็วางแผนไปพร้อมๆกันเนาะ ที เอ็ม ครับ กราฟกำลังสวยกำไร สองหมื่น กว่า พอประกาศงบ คิว สอง ตุ้ม <laughs> ลงมาติดลบ หกหมื่น <laughs> โอเค เขาน่าจะแชร์ให้ฟังนะครับ สวัสดีครับอาจารย์พืชเคยบอกว่าหุ้นเข้าใหม่มีการปรับฐานขึ้นแล้ว ให้ปรับฐานคูณสอง อันนี้ผมสอนในคอร์สมาราธอนเนาะ เขาน่าจะเป็นนักเรียนในคอร์สมาราธอนนะฮะ ตอนนี้มีนาถือว่าปรับฐานแล้วใช่ไหม ต้องไปดูนะครับ มีนามีการปรับฐานใช่ครับ มีนามีการปรับฐานแล้ว ก็ เป้าหมายของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม บาทนะครับ วิเคราะห์ ที จี Pro ให้หน่อยค่ะอาจารย์พืช อยากให้ระบุคำถามให้มันชัดเจนนิดนึงครับ คำว่าวิเคราะห์มันดูค่อนข้างกว้างเกินไปนะครับ อันนี้ผมจะขอข้ามเนาะ แบม ทุน สิบแปด บาท ตอนนี้ควรเลื่อน stop loss ไว้ที่หืม stop loss ครับ ขอดูหน่อยนะฮะ แบม ทุนอยู่ที่ สิบแปด บาท ก็ไม่ต้องเลื่อนนะฮะ stop loss อยู่ที่เดิมฮะ ถูกแล้วนะครับ เข้าตลาดครั้งแรกเจอบิวตี้เลยค่ะ ตอน ยี่สิบ โอ้โห โหดมาก ขายตอน หก บาท จำฝังใจ ไปจนตายเลยนะ นะฮะ อืม สวัสดีครับอาจารย์พืช ทีแคป ทุน สามสิบหกจุดศูนย์หก แนวโน้มจะลงอีกไหมคะ ถ้าลงควรคัดที่เท่าไหร่ ทุน สามสิบหกจุดศูนย์หก โอ้ เปิดแก็บตรงนี้น่าจะเป็นการจ่ายปันผลเลยอะไรสักอย่างนะครับ stop loss อยู่ตรงนี้เลยครับ สามสิบเอ็ด นะครับ เอส ที ดี ที ค่ะ เจอสัญญาณหลอกเข้าไปถือนานพอสมควร เพราะพื้นฐานดีปันผลดีน่าจะกลับมาทำกำไรได้แต่ข่าวดีออกมา สุดท้ายก็ล่วงนะครับ ล่วงหนักด้วย ตัดสินใจขายขาดทุนไป แปดพัน กว่าบาท เอาทุนที่เหลืออยู่ออกมาแล้วยังตามต่อว่าจนสุดท้ายเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะอย่างนี้ดีนะ คุณปันทิพย์ใช่ไหมครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าการทำแซป การทำแซปก็คือการขายขาดทุนข้างบนแล้วก็เดี๋ยวเรามาตาม อ่าเนี่ยยังตามต่อดูว่าวาระสุดท้ายจะจบที่เท่าไหร่อ่าไม่รู้หรอกครับว่าสุดท้ายจะไปจบที่เท่าไหร่ แต่ว่า เอาเป็นว่าเราสมมติว่าเรา sell อยู่ที่ สี่สิบ บาท แล้วมันลงมาอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะ สมมตินะ ไอ้ ยี่สิบ บาทที่หายไปอ่ะ อันนั้นคือถือว่าเราลดการขาดทุนของเราไปได้ตั้ง ยี่สิบ บาท โอเคไหมครับ อ่ะ ลองดูแนะนำว่า อ่า ตามต่อนะครับ ขอแนวโน้มดูโฮมทุน ยี่สิบห้า บาท แนวโน้มเป็น sideway ชัดเจนนะฮะ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ยี่สิบสามจุดหก อาจจะซื้อไม่ได้หรอก ราคา ยี่สิบสามจุดหก อาจจะซื้อได้ ยี่สิบสามจุดเจ็ด อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าราคาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าที่ลงมาเห็นไหม volume อ่ะ เวลาที่ราคาไล่ลงอ่ะ มันไม่มี volume เห็นไหม อืม นะครับ เขาต้องการยื้อออกไปข้างๆ แล้วก็เพื่อให้เกิดอะไรขึ้นบางอย่างอ่ะ อืม โอเคนะ เออ บางอย่างมันก็พูดมากไม่ได้นะครับ เอ่อ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่คำถามนะฮะ แต่ว่า <laughs> เหมือนเข้ามาบ่นนะฮะ ถ้ารู้แนวโน้มก่อน ก็รวยไปแล้วครับ ทำไมจะไม่รู้แนวโน้มล่ะครับ นะ อันนี้ผมก็บอกว่า เฮ้ย ทำไมจะไม่รู้ล่ะ ใช่ไหม อ่ะ ลองดูเล่นๆนะฮะ ดูโฮม คิดว่าแนวโน้มเป็นยังไง มันอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เดือน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วิ่งอยู่ในกรอบไหน กรอบล่างคือเท่าไหร่ ยี่สิบสามจุดหก กรอบบนคือประมาณ ยี่สิบหกจุดยี่สิบหก นิดๆ ใช่ไหม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็กรอบบนสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ฮะ กรอบบนสุดที่เท่าไหร่ ประมาณ ยี่สิบเก้า บาท ถามว่า อ่ะ อย่างนี้ โซนแนวรับอยู่ที่ตรงไหน ยี่สิบสามจุดหก ถูกไหม แล้วเราจะไปขายตรงไหน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาท โอเคป่ะ เฮ้ย ทำไมเราจะไม่รู้ ถ้าเกิดเรารู้แนวโน้ม เราก็จะรู้ ต้องรวยไปแล้วสิครับ อ่ะ ดูนะ ทำไมจะไม่รู้ล่ะครับ แนวโน้ม ตัวนี้กลับตัวไหม กลับตัวเป็นขาขึ้น ถูกไหม ตัวก็ยังคงเป็นขาขึ้นต่อ แนวต้านอยู่ตรงไหน สี่สิบสอง บาท แนวโน้มอ่ะ ทำไมจะไม่รู้ครับ รู้อยู่แล้วครับ แต่รู้แนวโน้มอ่ะ มันไม่พอครับ เข้าใจไหม เฮ้ย ปตท.เป็นขาขึ้นแล้ว ทำยังไง เข้าไปซื้อตรงไหนก็ได้ เย้ จริงหรือ แนวโน้มเป็นขาขึ้น จะซื้อตรงไหนก็ได้ มันเรื่องของฉัน มันเป็นเงินของฉัน จริงหรือ แนวโน้มขาลงแล้ว ถัวเข้าไป มีเงินเท่าไหร่ก็ถัวเข้าไป เห็นนะ นี่เป็นขาลงแล้ว แล้วก็ช่วยๆกันถัว จริงหรือ รู้แนวโน้มน่ะ มันไม่เพียงพอหรอกครับ ในการที่จะทำกำไร โอเคไหม เออ เพราะฉะนั้นนอกจากรู้แนวโน้มแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีการวางแผนด้วย จะต้องมีการวาง stop loss การวางเงื่อนไขในการขาย ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ indicator หรือว่าจะดูกราฟเพียวๆแบบที่ผมดู ทุกอย่างก็ต้องล้วนแต่มีแผนทั้งนั้น โอเคไหมครับ ผมเชิญชวนเหลือเกินนะฮะให้เพื่อนๆมาฝึกในการวางแผนในการเทรด ถ้าเพื่อนอยากฝึกอย่างจริงจังนะ ตอนนี้เรามีคอร์สมาราธอนรุ่นที่ หก เป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้ จะเปิดในเดือนตุลาคม อ่าถ้าอยากจะมาร่วมเรียนด้วยกัน ก็เข้ามาครับ ติดต่อที่ ไลน์ แอท Money Hero ถ้ายังไม่สะดวกที่จะเรียน ดูใน YouTube ครับ เรามีการอัปเดตข้อมูลให้ทุกวัน ฟรีๆ แบบไม่เคยกักเลย เพราะไม่รู้จะกักยังไง โอเคไหมครับ อ่ะสำหรับในคลิปนี้ผมก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย